สร้างก่อสร้างเขากันเนกอย่างไงพอรัตรนาเอารถมาขีเ้เนือก็ไปจูดก็ได้ฝนตกให้พอรัตรนาเอารถหลากเอารถอันซิบโลออกมาเกลี้คลีนเขามาท่มใหม่อีกเงี้ยฝนเนี่ยนนปูปั่นเมียนเครื่องเลยเป็นทิดแหละ

เอาช่างโตไปไบอกเกี่ยวับอะไแนะไปใช่ไหมะบมดผมเอาแนะเนีซะนส่ตัวเขาซื้อใหม่ใช่ปะเนี่ยหรือแตบบัวเก่าวะ ตกหน้าผิดเขาสบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีสบายดีตังก็ว่าเขาไม่เย็ยบเย็ยบประตูะต่อไฟต่อลงี้นะเจนอ๋อไม่ว่าเนากลางคืนก็ไต้ิดไตให้ ก็ไปบ่ได้มันอกแฮงใส่ครับแนมเบิ่งนี่คือเลขแซดอยูแต่ว่าแต่ว่ามูลค่าของมันนักเลยพี่น้องเอ้ยย่อย่อก็นักเพุ่นแหกานี่ก็เว้าว่าอยากให้พวกทหารมาซอยเนาะ การนี่นี่มูลค่าของมนันนี่เขาซื้อมาเนี่ยการหนึง่งลอยซีซรลอยซีซิดดอรลาตัวกะตัวนี้พีคิวบริเวณซีคิวยแม่กระบอบจือ้อซื้อมันตัวนีร้ราคาต่างอีกไหมตัวนี้มันหลุนใหญ่ คือแก๊สคือแก๊สแก๊สตัวอย่างนี่แมนยุว่าเขาเขาเห็นว่ามันเป็นยางเนาะเขาเพิ่งเดี๋ยวมันไม่มีความหมายอย่างเงี้แต่ว่าตอนที่เขาซื้อมาดูตอนเขาใส่งานเนี่ยตัวนี้นี่นถือถือเกียรเรียนกอ่อนแก๊สตัวอย่างเนียอันเทา่าไรก็พอ สิบเอ็ดดอลลาร์สิบเอ็ดดอลลาร์ได้นี่ได้เนี่ยโมเมนต์มาธรรมดาได้พี่นอ้องเ้ยเกี่ยวครับเครื่องเจของเฮานิวแล้วไล่รออีกเติบได้ทีเทถวนี้ <c oughs> อ๋ออนนี่ฟื้นเสียวไว้อยู่ไฟแมรันตนาแต่ว่าเขาพาออกก็เลืยบาแด้นั่น พอแค่ย okay. ังเพียน้อยส่วนทอ p ี c ีซีของเราที่เอาลงไปใส่หูจ้อส่วนนี่ละหูจ้อนตัวนี่ละโบริษัสาการทอร่อพีบีซีนี่แม่นั่งไงสื่อ,อเป็นเงินกีบกับประมาณแปดสิบเก่าละเออแปดสิบเก่าเพราะว่าสี่สิบเก่าละ สี่สิบเก้าลานกีบก็บพวกูว่าเป็นเงื่อนบานเงินเรียนยไรบันไดเนาะเพราะว่าหา่อห่อห่อบริษัทยิเลยดิถามว่าห้องบอกนี่เอาไปใช้ระเบ่เพราะวะ่าห่าเห็ดอยู่ในนี่เนาะเห็ดอยู่ในนี่ะมันโบมีคนงานเพราะว่าคนงานกับหุม่มเมือ่อยู่น้ำพอปั่อยู่ทางอ่ะบาทน,นั่งไงก็เลยเอาเมื่อทั้งสองเรื่องเลยเห็ดอยู่อยู่คงงานนั่น เฮ็นหมอแม่นางไงยังเที่ยวไปเที่ยวมาจากเซโนโหาบาทนางไงก,ก็ถือเดือนละโซงเทือไเลยครับบะเพื่อที่จะไปเบึงเครื่องเบึงคลองเบึงงานเบึงนี้นะเขาอไอ้เทิงนั่นจะมีอนอยู่อนนอนให้คนงานเ่านอนคนงานเขามาเนาะมันอยู่ก็หลายหลายคนของสาวเขามันกับ bố papa anh, anh đi cả vương thước sáp gom là non rồi là anh cả chắc nôn rồi ôm lệ, ôm lệ, nôn đấy. มันกำลังสิปองลงและมืนตาขึ้นเลยคือหูนอย่ะงนี้รช่ม้ามือไปเถ้าสิหีบันนี่ไปนอนก่อนนอนตรงไหนกันบบคักอ่าเห็ดเข้าไปเบิงงบ้งนงมุกมาเบิ้งมาแนนี่ นอนนี่ไปทาตรงนอนแนวนี่ไปทาตรงนอนร้านตรงนอนขนาดนั้นคอกระไปทาตรงนอนแนวนี่ร้านตรงนอนแนวนี่ผุ่นนะออ๋เซอร์กับเซอร์คือสเปรองงานนี่ได้เซอร์กัน แม่ไปซักเขื่องนอนไม่เม่แถาอยากบนำาบนำพอ่อหนาวมากดีไฟคือไฟเคยเป็นคือไม่องแป็งอยู่บ่เนี่ยนี่เอาล้านเนี่ยเนี่ย เรียบร้อยนอนห่อไม่เทาพอเทาเลยอเอาผาโปกใส่อะไปเบ่งพอเทากันต่อเพราะว่าพอเทาเป็นเหมียนเครื่องดูสางวิ่งออกเลย